มณีนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอท่าใหม่นะฮะก็ มาศึกษาพระบาลีอยู่ที่ วัด อยู่ที่วัดโสธรนะครับ มาอยู่กับพระอาจารย์มาศึกษาพระบาลีนะฮะ
ผมสามเณรพิเชษมาจากจังหวัดยะลาอำเภอเบตง จริงๆผมก็ไม่ใช่คนใต้แท้หรอกครับ โยมพ่อเป็นคนเชียงราย แม่อยู่โคราชแต่ว่าไป ไปตั้งหลักฐานอยู่ที่โน่นครับ ก็มาเรียนได้สองปีแล้วครับ ปีนี้ก็น่าจะสอบได้แล้วครับ
ครับผมสามเณรอังคารจันอ่อนนะครับ บ้านเกิดเดิมอยู่ที่กรุงเทพแต่มาเกิดอยู่ที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ มีโยมท่านไหนเคยไปไหมครับ ไม่มีเลย ก็มาศึกษาเราเรียนอยู่ที่สำนักเรียนวัดโสธรนะครับปีนี้ก็ว่าน่าจะสอบให้ได้เหมือนกัน กับสิ่งที่ทำลงไปนะครับ ด้วยการถวายทานสามเณร แล้วก็ผลบุญนั้นอาจจะทำให้สามเณรทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้สอบได้ สามเณรลูกของคุณโยมนะครับ ลูกชายนะครับไม่ใช่ลูกเขย แต่ถ้าคุณโยมมีลูกสาวก็ไม่แน่เหมือนกัน นะ ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้มาอยู่วันนี้นะครับสามเณรจะพูดถึงสามเรื่องแล้วกันครับแบ่งเป็น สถานที่